ทำการตั้งในส่วนของ ล้อนะฮะในเรื่องของศูนย์ล้อทั้งหมด4ล้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้โดยรวมก็เดี๋ยวจะให้ดูครับ อันนี้ส่วนของล้อหน้าเห็นไหมครับว่า camber เป็น 0.5 ก็ 0.5 อยู่แล้วไม่เป็นไร ส่วนก่อนหน้านี้คือ toe มันเป็น out 5 เราเปลี่ยนเป็น in 2 นะครับ แล้วก็ส่วนข้าง นี้เป็น out 1.5 ก็เปลี่ยนเป็น in 2 นะครับ แล้วก็ฐานล้อหน้าก็อยู่ที่เห็นไหมฮะ 1,700 ประมาณนี้นะครับนะฮะส่วนล้อหลัง นะฮะฐานล้ออยู่ที่ 1,946 ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ
ลบกันนะครับ
แล้วก็เอามาหารกันเพื่อให้ระยะอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งล้อหน้าล้อหลังก็คือเอา 1,946 หารกันนะครับ ก็ได้ครึ่งหนึ่งก็ได้ระยะ ล้อที่ห่างกันพอดีตรงกลาง อันนี้ก็ 1,700 นะครับ ซึ่งก็มาหารกันนะครับ ส่วนเรื่องของ camber อันเก่านะครับ จะเป็น 1.7 อยู่แล้วก็ถูกต้องไม่มีปัญหา แต่ข้าง ขวาจะมีอยู่ที่-2ก็เปลี่ยนเป็น 1.7 นะครับ toe ก็ปกติทุกอย่าง อันนี้ทำการตั้งศูนย์นะฮะ ก่อนหน้านี้ทำการเช็คศูนย์มาเรียบร้อยแล้วก็ขับดีปกติไม่มีปัญหาอะไรนะฮะพวงมาลัยไม่สั่นไม่กินซ้ายไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ปัญหาคือรู้สึกว่าเวลาขับไปมีการถลายนิดหน่อย ซึ่งเวลาวิ่งเร็วๆจะมีอาการแบบนี้นะครับ ไม่มีอาการกินยางฮะดอกยางทุกอย่างก็ปกตินะครับ ผ่านการตั้งศูนย์มานะครับสองที่นะครับ ก็ได้ค่าเดิม อันนี้ทำการตั้งแบบเชือกได้มาตรฐานมากกว่าเดิมนะฮะ อันนี้เป็น เทคนิคของช่างนะฮะที่ต้องการความละเอียดมากขึ้นในเรื่องของการตั้งแบบเชือกแบบนี้นะฮะ นะครับเราจะมีเชือกและมีการดึงฐานล้อด้วยเลเซอร์นะครับแบบนี้ นะครับ ดึงเชือกฐานล้อระยะห่าง camber toe in toe out ทั้งหมดนะครับก็เรียบร้อยครับทีแรกคันนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถใช้บริการที่เด่นโมดิฟายได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling.
We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away. But I keep on falling. But I keep on falling.
ที่เรานำรถ NISSAN TEANA มาทำการตั้งศูนย์แบบเชือกนะครับ เช็คในเรื่องของคันนี้ก็ปรับได้ปกติไม่มีปัญหาเรื่องของ การกินยางนะฮะขับปกติทุกอย่างแต่ว่า เวลาขับจะมีเรื่องของการถลายนิดหน่อยฮะ ก็ทำการตั้งศูนย์ใหม่แบบเชือกนะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้ก็เกิดจากรถหลายคันที่ขับแล้วมีการถลายบ้างเป็นบางครั้งนะครับในอันนี้มีการโหลดด้วยหน้าก็ใช้เป็นแม็กขอบ19นะฮะหลังก็19แต่ขนาดยางไม่เท่ากันนะ อันนี้ล้อแม็กอยู่ 8.5 หลัง 10.5 นะครับ ก็ทำการตั้ง ในเรื่องของช่วงล่างนะครับ ฐานล้อไม่เท่ากันนะฮะหน้าก็อยู่ 17.03 นะครับเห็นไหมครับ หลังก็ 19.46 จะกว้างกว่านะครับ ก็มีเรื่องของ camber ติดลบอันนี้ไม่เท่ากันนะฮะ camber ก็คือล้อหลังเห็นไหมครับว่า 1.7 อันนี้คือลบ2นะครับ ส่วน นะครับก็ทำการ
ค่าเป็น1,000
ตั้งค่าใหม่นะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งาน ตามการใช้งานของเรานะครับ